เริ่ม
ตอนนี้นะครับกระท้อนของสวนน้องเล็กนะครับเป็นกระท้อนออร์แกนิกนะครับผมได้ ตัดลงมาจากสวนด้วยฝีมือน้องเล็กนะครับขึ้นไปปีนตั้งแต่ยอดจนถึงโคนต้นน้องเล็กก็อำนวยความสะดวกในการช่วยดูแลในการเอากระท้อนลงมานะครับวันนี้นะครับก็ได้กระท้อนที่มีคุณภาพสูงมากนะครับทานได้แบบอย่างรสชาติดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายและสุขภาพนะครับตอนนี้เราจะทำการจัดสรรชั่งกิโลให้ถูกต้องตามหลักกติกาของการออเดอร์นะครับผมนะครับตอนนี้ของอาจารย์ต้อยก่อนท่านแรกนะครับของอาจารย์ต้อยนี้นะครับสั่งไว้5กิโลถุงหนึ่ง3กิโลถึงนุง <laughs> อีก1ถุง2กิโลคุณกิฟซี่นะครับนี่ของอาจารย์ต้อยนะครับได้แล้วนะครับ3กิโลกว่าๆนี่ของอาจารย์ต้อยเอาของอาจารย์ต้อยก่อนนะครับ นี่ของอาจารย์ต้อยนะครับผมอาจารย์ต้อยนี่3กิโลนะครับ โอเคเดี๋ยวกองไว้ก่อนโอ้ย นี่ของอาจารย์ต้อย3กิโล1ถุง แล้วก็อีก1ถุงอาจารย์ต้อยสั่งมา2กิโลนะครับเดี๋ยวจะสั่งให้อาจารย์ต้อย2กิโลของอาจารย์ต้อย5กิโลนะครับ5กิโลถึงไหมคุณกิฟซี่
ยัง
ยัง2กิโลไหมครับ
ยิง
ผมไม่ถึงใช่ไหมนั้นสับลูกใหญ่ขึ้น2ไหม
ได้พอดีเลย
2พอดีเลยนะครับ ของอาจารย์ต้อยเรียบร้อยนะครับ5กิโลโอเค นี่ของอาจารย์ต้อยนี้3กิโลเมื่อกี้ให้คุณกิฟซี่ถ่ายเป็นหลักฐานแล้วนะครับนี่3กิโลนี่2กิโลตามด้วยจี6กิโลจีของจีนะครับ
ช่วยดู
ของจีนะครับจะเป็นลูกเล็กผสมลูกใหญ่นะครับเพราะลูกใหญ่ก็เนื้อแน่นนะครับของจีต้อง
น้องช่วยดูหน่อยค่ะช่วยดู
ใหญ่ๆไม่เล็กๆเอานะครับของจี6กิโลของจีทำเป็น2ถุงแล้วกันนะครับถุงละ3กิโลถึงยังคุณกิฟซี่
ให้น้องน้องก็ดูหน่อยเร็ว
อ๋อน้องชื่อดูหน่อยครับ
เออแม่ค้าดูดีกว่า
ทำเป็น2ถุงนะครับ3กิโลถึงยังครับ
ไม่
ไม่นะครับ
เอาลูกใหญ่ก็ได้
ลูกใหญ่น้องมาชื่อเล็กดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ชื่อดู ของจี6กิโล นะครับทุเรียนนี้อาจารย์โจ้ได้ทานแล้วนะครับตั้งแต่ชิมในสวนด้วยแล้วก็ได้เอาไปทานที่บ้านด้วยพี่น้องทุกคนชอบหมด
กระท้อนกระท้อนกระท้อน
อะไร
เลยนะครับ
จ้างตัวเลยอะไร
3 โลกิโลกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา3กิโลปิ๊บๆดีกว่าเนาะน้องได้กำไรด้วยจะไม่ขาดทุนอุตส่าห์น้องเล็กอุตส่าห์ปีนให้ เหลือไปนิดนึงครับ นี่ของอาจารย์ต้อย พอดีเลยนะครับ3กิโลของจี3กิโลครับผม3กิโลของจีแล้วก็อีกถุงนึง3กิโลเป็น6กิโล
ลูกเอียดเต้
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปิดก่อนนี่ของจี3กิโลนี่ของจีใส่แล้วนะครับ
อ๋อ
ของจี3กิโลเอาวางนี่ก่อน อีก3กิโลของจี เกิน น้องเอาลูกนี้ออกเอา2ลูกนี้ออก
ได้เลย
เอา3กิโล พอดีนะ ของจีของจีเสร็จเรียบร้อยแล้วของอาจารย์ต้อยของจี6 กิโล โอ้ใหญ่มากครับจีกินลูกนี้รับรองอิ่มไปอีก1 อาทิตย์เลยครับ
ไว้ตั้งเลย
สดสดจากต้นนะครับกินฟุ้งฟินแล้วก็ฟินไม่ฟินนะครับมาเหยียบอาจารย์โจ้ให้เละหน้าบ้าน
สอบก็ได้
โอเคของจีเรียบร้อยแล้วของอาจารย์ต้อยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนของอาจารย์ต้อยของจีแล้วก็ของ ป้าติ๊ก2 กิโล ป้าติ๊กเขาไม่ชอบลูกใหญ่ครับลูกกลางๆ2
อ๋อเรียก
กิโลป้าติ๊ก2 กิโล
หลายมีได้เอาเขียวหวาน
ป้าติ๊ก2 กิโลค้ากันได้ครับกลางเล็กใหญ่ ป้าติ๊ก2 กิโล
เกียดแบบง่ายเลยว่า
ได้ครับ2 กิโลพอดีเลยนะ2 กิโลครับ3 ลูกโอเคนี่ของป้าติ๊กคุณกิฟซี่ช่วยจำนะครับ ของป้าติ๊ก2 โลต่อไปของคุณเบียบ5 กิโลคุณเบียบธกส ใหญ่กลางเล็กปนกันก็ได้นะครับคุณเบียบ5 กิโล ใหญ่กลางเล็กเลยครับคุณน้อง5 กิโล นี่ของคุณเบียบนะครับคุณเบียบ4
กิโล
โลแล้วคุณเบียบ5 กิโล แล้วก็เดี๋ยวอีก1 กิโลก็ได้ครับ
เดี๋ยว
อย่าให้ขาดทุนนะเจ้าของสวนใจดีมากเจ้าของสวนต้องได้กำไรด้วย
ก็คือได้กิ๊กกิ๊ก ใช้ดักเซโล
ได้นะ4 กิโล
อยากไปเจียในนู้นก็ได้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่ถึงอีกขีดนึง
เจียในนู้นก็ได้เลยเจียโลละ
โอเคอันนี้4 โลตั้งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มอีก1 ขีด นี่ของคุณเบียบเอาอีกเพิ่มอีก1 กิโลอีก1 ขีดนี่ของคุณเบียบนะครับนี่ของคุณเบียบ
ตั้งโล
ของคุณเบียบอีกกิโลอีก1 ขีด อีก1 กิโล
เนี่ยมันกี
โลกี่เด้ออ๋อเดี๋ยว
โลกีแก กิโลเดียว
กิโลขีดหนึ่งครับได้
ได้
นี่ของคุณเบียบนะครับโอเค
แต่กับแต่ก็ให้
ของคุณเบียบ 5 กิโลตามมาตรฐานตาช่างนะครับ
อ๋อว่านี่
ตามด้วยของป้าแอด2 กิโลครับของป้าแอดบอกว่าเอาลูกกลางๆไม่เอาลูกใหญ่
ง่าย
<laughs> นี่ของแกชอบลูกอย่างนี้วันก่อนให้แกกินแกชอบหมดเลยนั่นแหละครับ
โอเค นี่ วันนี้
แกไม่เอาลูกใหญ่ครับ
เอาลูกง่ายเอาลูกเอียดไปกันนะ
เอาไม่ละเอาไม่ละ
เอาลูกเล็กๆลูกเนี้ยของแกแกชอบลูกขนาดนี้2 กิโลครับลูกย่อมๆลูกนั้นได้ครับได้
อันนี้ ไอ้นี่ปั่นนี่หรอกนี่เที่ยวว่างเลย
ได้ไปส่งให้แกก็ได้
คนละปัน
เออ ได้ลูกง่ายลูกน้อยนะ
ลูกใส่เนี่ยลูกหนึ่ง2 กิโล ครบไหมครับ2 กิโลคุณกิฟซี่ได้นะ2
เอา
กิโลโอเค
ได้ เอาเลย
สรุปนะครับ
สรุปยังไง
กองนี้นะครับของอาจารย์ต้อย3 กิโล2 กิโลนะครับแล้วก็กองนี้ของจี ของจี6กิโล เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ของจี6กิโลนี่ของป้าแอด ถูกไหม2กิโล
ติ๊ก
ป้าติ๊ก2โล ของคุณเบียบ
เบียบ5 กิโล
5กิโลโอเค ออเดอร์นะครับปิดรับแล้วนะครับรอออเดอร์ทุเรียนพบกันในปีหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สวนน้องเล็กถ้าคุณพลาดปีนี้แล้วก็ของดีต้องรอปีหน้าของดีต้องรอนะครับรักแล้วรอหน่อยโอเคขอบคุณครับผมวันนี้ได้ทานทุเรียน <laughs> ได้ทานกระท้อนไปก่อนรอทุเรียนอีก2 อาทิตย์ครับ
อันนี้แตก เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมยัง
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้นะครับเตรียมรับทุเรียนในวันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ